สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan พ้อกันกับเอ้ยก็มีแต่พามากินกาแฟเนาะค่ะเนาะ ช่วงหรือเอ้ยอันดื่มเอ้ยก็อัดลงเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าหมดมื้อเด้อค่ะ อันอันดับแรกก็เพื่อนๆทุกบ้านทุกคนก็ อันมีความสุขกันทุกบ้านเนาะค่ะเนาะอันดับแรกก็คือมีความสุข อันสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมันน่ะฮอดปีใหม่แล้วเด้ค่ะคริสต์มาสก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ผ่านไปเมื่อวานนี่ทางเอยทางยุโรปนี่มันเมื่อวานมันเป็นที่วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะเนาะ ยี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกแม่นบ่ค่ะวันที่ยี่สิบสี่นี่ก็ยี่สิบสี่เอ่อธันวามันก็เป็นวันนั้น ที่พันนั้น ตอนตอนแลงเนาะค่ะเนาะที่อัน วันก่อนคริสต์มาสแม่นบ่ค่ะเพิ่นก็มีการนั้น มาพ้อกันว่างั้นเถอะปะพ้อกันแล้วก็วันคริสต์มาสวันที่หนึ่งวันที่สองเนาะค่ะเนาะก็มาเป็นงานประจำปีของแต่ละ แต่ละอันภูมิภาคแต่ละประเทศว่างั้นเถอะ แต่ว่าคริสต์มาสนี่มันก็เป็นเกือบทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมืองบ้านเรามันเป็นนั้นเมืองอันถือศาสนาพุทธ ก็ เป็นอีกประเพณีหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคริสต์มาสนี่ก็ สำหรับเด็กน้อยหรืออัน พวกตามโรงเรียนเนาะค่ะเนาะอันที่ว่าตามโรงเรียนต่างๆเพิ่นก็จัดอะค่ะ สมัยเอื้อยอันเรียนหนังสือเพิ่นก็จัดแต่ว่าก็เป็นความรู้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเราบ่ได้อันอันนั้นว่างั้นเถอะไปแต่ก็เดี๋ยวนี้มันเป็น commercial เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอัน มันเป็นการค้าว่างั้นเถอะปะการค้าขายการประดับประดาห้างสรรพสินค้านำบ้านนำเตอว่างั้นเถอะแล้วแต่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะอะมากินกาแฟกันก็แม่ค่ะอัน จะน้อยเพราะว่าเว้าไปเต็กเด้อค่ะเอยก็ได้มาคิดแต่เหลือออกก็เว้าตามอันความรู้สึกของเอยค่ะช่วงอัน ที่ว่านั่งอยู่สิค่ะถ้าว่าคิดบ่ออกก็นั่งจึ้งเด้อค่ะ <laughs> มาค่ะอันดื่มกาแฟหรือว่ากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะมาค่ะ กินกาแฟกันนั่งจิบกาแฟคุยกันไปนำค่ะเอาแล้วมันแวบเข้ามานำมันช่วงนี้ก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นคลิป แม่บ้านง่ายๆแม่นบ่ค่ะ ผ่อนคลายค่ะถ้าว่าผู้เหลืออันอะ เข้าไปเบิ่งเอ้ย Tutaphafan ดูเราอันพานั่งจิบกาแฟแล้วเนี่ยจ่มเตอฟังก็เข้ามาทักทายกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้เหลือบอกว่าโอ้ยเราจ่มไหลไหนนี่เราเว้าคำเราบ่เว้าเราก็นั่งจึ้งกะ จิ้มออกไปอัน มองอื่นเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันตรงๆก็เอาตามใจคนดูแม่นบ่ค่ะ <laughs> ตามใจคนดูแล้วก็ <laughs> อีกอย่างก็ตามใจคนทำเนาะค่ะเนาะถ้าคนทำบ่มีอารมณ์ทำก็ทำบ่ได้เด้อค่ะคลิปก็ได้ก็บ่ได้บ่ได้ทำแม่นบ่ค่ะ อะ กินกาแฟกับเอ้ยค่ะ ช่วงนี้เด็กน้อยทางพี่เพิ่นก็เป็นอันปิดโรงเรียนสองอาทิตย์เด้อค่ะ เลยปีใหม่ไปพุ่นจั่งเปิด ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นอันมันติดกันว่างั้นเถอะไป อันนี้ก็อีก สี่ห้ามื้อก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เร็วเด้อค่ะ ก็เป็นปีสอง สองพันสองโลสองพันยี่สิบสามค่ะ ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยย่างเข้ามาเนี่ยค่ะเร็วเร็วเนาะ บางทีคิดว่าน่ะเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็ยังยังบ่ได้ทำซ้ำเลยค่ะ เพราะว่ามันเร็ว มันเร็วแล้วก็อีกอย่างก็คือเรา เราบ่ทำเลยสิค่ะฮัลโหล Goedemorgen. Morgen schat.
We hebben uitgeslapen.
Ja.
Ik niet, jij.
Lekker toch?
Heerlijk, heerlijk.
Maar je bent laat om niet.
Ja.
Oh.
Niet mijn schuld.
Dus ik ga weer snel verder.
Ja.
Kijk, oma leuk gedaan hè, met die bloemetjes en zo. Ja. Zo.
Je komt nog ook koffie of niet? Nee, nee, nee. Oké. Nou, werk ze en uh, geniet ervan.
Ja.
Ja, doei.
Doei doei.
Doei, doei, doei. Doei. Werk ze, hè?
Ja, dank je.
Jo.
Dag schatje.
En, en voor jou, schat, heb jij al gegeten?
Nee.
Nou, daar, daar, staan. Ik heb gemaakt voor je, ja. Doei. Ja, doei. อันหลานสาวอันพ่อเพิ่นมาส่งกับเพิ่นมาอยู่นำมันเอยมื้อนี้หั่นครึ่งมื้อเพราะว่าแม่เพิ่นไปทำงาน Mama werken toch? Ja. En daar is de thee.
Mhm.
Ja. Kijken wel wat uh, ทีแรกนึกว่าเพิ่นน่ะบ่มาค่ะเพิ่นอยากอันนี้ก็สายเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่น อันนั้นก็เลยเอออะ Ja, is een is goed, warm genoeg? <laughs> Nou, zal even nieuw maken voor jou. Hm? ยายอัดคลิป กินกาแฟมาไหมสวัสดีไหม ไม่เอาไม่เป็นไร เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะก็ว่ากันไปอะ อันเอ้ยน่ะไปอัน เอ็ดอัน น้ำชาให้เพิ่นก่อนค่ะเพราะว่าอันนั้นมันเย็น เออนึกว่าเพิ่นบ่มาเพิ่นก็เลยมาเนาะยายนึกว่าไม่มาน่ะ
Mm, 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 mm.
<laughs> เอาค่ะคลิปนี้ก็ให้ทุกบ้านมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เริ่มต้นวันใหม่ก็แฮปปี้สดชื่นนะจ๊ะเด้อ ก็หมดถ้วยพอดีค่ะ พบกันคลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีค่ะ